สวัสดีครับเช้าวันเสาร์นะครับ วันที่7นะครับ เดือนกันยายนนะครับพ.ศ. 2567นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ วันเสาร์นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะครับ พามาเลาะ ชมบรรยากาศนะครับ เส้นทางไป บ้านพนดวนเนาะเส้นทางลัดนะครับ เส้นทางนี้อาจจะมีหลุมนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็มีป่าเยอะนะครับผมเนาะ ไปได้ทั้งสอง บ้านนะครับไปบ้านน้องไผ่หรือว่าบ้านพนดวนนะครับเส้นนี้เนาะนะครับ ไปได้นะครับ แต่ว่าหลุมเยอะนิดหนึ่งนะครับทุกท่าน หลุมจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ แถวนี้อาจจะมีป่านะครับมีป่าเยอะมากเลยนะครับทุกท่านเนาะนะครับ นานๆก็จะได้มา ที่หนึ่งนะครับแถวนี้เนาะ ป่าเยอะนะครับผม หลุมก็เยอะนะครับ รถมอเตอร์ไซค์แถวนี้ก็เยอะนะครับ เขาน่าจะไปหาเห็ดกันหรือหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ มอเตอร์ไซค์เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นป่าเนาะ ฝนตกมาเมื่อคืนก็อาจจะมีเห็ด นะครับ น่าจะนะครับ วันนี้หลุมเยอะมากเลยนะครับวันนี้พา ลูกน้องไปหาเลาะนะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรให้ดูนะครับทุกท่านเนาะ ก็มีแต่ถนนนี่แหละนะครับผมเนาะแล้วก็ป่าแล้วก็วิวนะครับแล้วก็บรรยากาศสวยๆนะครับแล้วก็ท้องฟ้านะครับผมเนาะ นะครับ ถนนโล่งๆนะครับ ชมป่าไม้สวยๆนะครับ ทุ่งนานะครับผม เขาน่าจะมาหาเห็ดกันนะครับแถวนี้เนาะ รถมอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยนะครับ ข้างหน้าก็ใช่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับผมเนาะขับ ช้าๆชมวิวไปด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ ตอนเช้านี่ก็ท้องฟ้าสวยนะครับผมเนาะ แล้วก็ บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับผมเนาะ มีแต่มอเตอร์ไซค์นะครับ แถวนี้ก็น่าจะมี เขาก็หว่านข้าวกันอยู่นะ มีข้าวแต่ข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแถวนี้ ทุ่งนามันน้อยนะครับผมเนาะแล้วก็หญ้ามันเยอะนะครับ ส่วนมากหญ้าเยอะกว่าข้าวนะครับ เลาะนะครับเลาะชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับแต่ป่าก็เยอะนะครับ ค่อย นะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุก กำลังใจและก็หัวใจทุกทุกดวงเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่ แวะเข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังเนาะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นนะครับปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานขอให้ทุกๆท่านจงร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆกันทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ